สองไข่ครับ โอ้ มึงครับ อ้ายเพิ่นย่างตีครับ มึงย่างหัน ย่างเลยเพิ่นบ่เห็นครับ สิหวานเด้ครับ
ครับ
แล้วครับ ลอยเก็บก่อนเลยครับ
อีกครับ
มาครับ มาเก็บซอยกันครับ
กับข้าวเที่ยงตากล้องมื้อนี้ละ
โอ้ งามๆเลยครับ เอาให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เอาครับ อดใจบ่ได้ครับ เมื่ออย่างนี้อดใจบ่ได้เลย ได้เห็ดระโงกมาแล้วครับ
ออก
หมู่เดียว หมู่เดียวครับ ออกแต่เช้าเลย ออกมากับมานเลยครับ เห็นเลยครับ
นี่ดอกหนึ่งครับ บรรยากาศเช้าๆครับ ค่อนสิแจ้งแล้ว มาแต่เช้าครับ โอ้ย พ้อไข่หนึ่งครับ โอ้ อีกไข่หนึ่งครับพี่ สองไข่ครับ พ้ออีกแล้วครับ ดอกบาน อู้ สองดอกครับ อู้ หัก หัก โอ้ อันนี้ก็หักครับ สองดอกครับ หาอีกครับ พ้ออีกแล้วครับ สองดอกบานครับ โอ้ สองดอกบานครับ นี่นะครับ เที่ยงแล้ว ครับ สวัสดีครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับ กับบักกอบกอบตากล้องช่องmadamkobครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วเนาะครับ ออกมาตั้งแต่ตี 4 พุ้นครับ นี่ครับ มาพ้อเห็ดแล้ว มากับอ้ายmadamkobคือเก่าครับมื้อนี้ พ้อเห็ดแล้วครับ มาเบิ่งครับ พ้อเห็ดเผิ้งเขาครับ ดอกหนึ่ง
เด้ เห็ดเผิ้งอยู่ใกล้ๆนี่เด้
มันเฒ่าแล้ว
เห็นบ่ อ๋อ เอาปล่อยไว้เป็นเชื้อซะ
อย่างละหน่อยครับ อย่างละดงละดอกไปครับ ครับ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วครับ อ้ายเพิ่นพาย่างสามภูแล้วครับมื้อนี้
พอช่วงสายครับ
มาพ้อกันครับเบิ่ง โอ้ เบิ่งครับ อ้ายเพิ่นย่างเตะครับ เบิ่งย่างหั่น ย่างเลยเพิ่นบ่เห็นครับ
บ่ต้องเอามันละ นี่เห็นบ่ เนี่ยครับ สปอร์ สปอร์มันเห็นขาวๆนะ
แต่มันก็เฒ่าแล้วเนาะ
แม่นครับ
นี่ โอ้ มันสิเป็นเชื้อแล้ว นี่
แม่น สปอร์ เห็นขาวๆอยู่ก้อนหินน่ะ
อันไหน นี่ เนี่ย
แม่น
นี่บ่
แม่น
นี่นะ เชื้อ
มันก็จะเป็นดอกต่อไปครับ
โปะไว้เนาะ รอบหน้ามันสิออกแถวนี้แหละครับ
แม่นครับ จำไว้เอา
นี่ มากมันครับ
แม่นครับ ให้เป็นเชื้อต่อไป
นะครับ มาให้กำลังใจ มาให้กำลังใจบักกอบกับอ้ายmadamkob ไม่ได้ครับ อ้ายเพิ่นได้เห็ดหลายๆเด้ แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซื่อ
โชว์บ่ ให้จังโชว์บ่
จึงโชว์ครับ จึงโชว์ มันไม่มานะ
มา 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 มาเบิ่ง
ว้าวครับ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับ ป๊าบ นี่ มาเบิ่งถ่ายแล้วเดี๋ยวหา
เมื่อกี้พ้อดอกบานครับ วันนี้พ้อดอกจุ่มๆเลย
เดี๋ยวหารอบๆหา
โอ้ ขึ้นจุ่มงามๆเลยครับวันนี้ ป๊าด สิหวานเด้ครับ เบิ่งก่อนหน้านี้ครับ ในตาอ้ายเพิ่นครับ อยากบอกว่าผมทุ่มเทมากเลยครับ เบิ่ง แทบบ่มีเวลาตั้งกล้องเจ้าของเลยครับ เบิ่งที่ล้นตาแล้วครับ
ฟ้าวหาเนาะ ฟ้าวหา ฟ้าวเก็บ
นี่ครับ ทางนี้ก็มีครับ แต่ว่านี่บานแล้วเนาะ
แม่น บานแล้วก็สิเป็นเชื้ออีก
ที่เป็นเชื้อไว้เป็นเชื้ออีกคือเก่าครับ
แม่นครับ
อ้ายเพิ่นบ่เห็นครับ สองดอกนี่ อยู่ข้างๆกันนี่แหละครับ เพิ่นบ่เห็น เหมือนจะบานครับ แต่ว่าใบไผ่มันบีบไว้
เอาได้อยู่
เฮ้ย ก็ได้พอดีได้อยู่
พอดีงามอยู่
แม่น พอดีครับ นี่อันหนึ่งครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ จิ้มเลย โอ้ สองดอกครับ หมานอยู่ครับ แต่เช้าพุ้นก็ ช่วงนี้เห็ดก็เริ่มออกหลายแล้วครับ แทบบ่มีเวลาถ่ายให้เบิ่งเลยครับ
ได้ตื่มกันก็ยังดี
แม่นครับ เพราะว่าคนก็หลายเนาะ คนมาหลายครับ ก็เลยเอาพออีกแล้วครับ
ตากล้องเห็นครับ
คนบ่ค่อยขึ้นมาโน่นนี่ครับ ย่างมาไกลมากๆเลยครับ คนบ่ค่อยเข้ามาดอกโน่นนี่ คนย่างบ่ค่อยฮอดครับ แม่น ดอกมันใหญ่ เอาไว้เป็นเชื้อน้อยดอกนี้
บานโดนเลยครับ
ดอกนี้เอาครับ
เอาอยู่ครับ ท่านได้ปานใดอยู่
อู้ ยังอันนี้อยู่นี่ ยังแน่นอยู่ แม่น อู้ พวกกิน ยังแน่นอยู่ครับ ขามันก็ยังแข็งๆอยู่
คือบ่ค่อยได้ถ่ายเพิ่นเบิ่งเนาะมื้อนี้
โอ้ คนมันหลายครับ คนมาหลายก็เลยต้องฟ้าวถ่ายให้อ้ายเพิ่นครับ ทำหน้าที่อันเป็นตากล้องที่ดีครับ
แล่นได้ก็แล่นบ่
เมียนครับ เบิ่งโลดครับเหงื่อไหเหงื่ออันเหงื่อไข่ย่อยเบิดเลยครับ ไป หาอีกครับ พออีกแล้วครับสี่ดอกไป ให้เพิ่นไปหารอบๆอยู่ครับ ลอยเก็บก่อนเลยครับ นี่ นี่ครับ เห็นแล้วครับอ้ายพี่พี่ครับ ดอกหนึ่งครับ อู้ดอกงามๆเลยครับ
งามเลย
นี่ เก็บเลยครับ เก็บเลย
เก็บให้ ได้เก็บให้ครับ
แล้วครับแล้ว
ตากล้องตาดีตัวนี้
ดอกงามๆเลยครับ
ได้อีหลีบ่มีหมูมันบ่ เห็นดอกเดียวอีหลีนี่
ไปหาเบิ่งก่อนแถวๆนี้แหละ
ต้นหอมเด้อดมเบิ่งอีหลีดมเบิ่ง
เอาดมเบิ่งให้พี่น้องดมเบิ่ง
บ่ให้ตากล้องไว้ดม
ลองดมเบิ่งครับ
ดมเบิ่งอีหลี มันหอมอีหลีนะครับหอมมีกลิ่นเอกลักษณ์ครับ
เลาะเบิ่งหน้าขางครับ
ย่านบ่สู้ตากล้องหาก็อีกหาอีกก่อน
พ่อเห็ดปวกครับ
<laughs> เห็นเห็ดปวกครับ
ก่อนสีเมื่อ พ่อเฉยขางห้องครับ
บ่เป็นตะเกิดได้แต่ว่าเกิดไหมบัดน้ำโคกเป็นตะเกิดไหมขี้ดินอะไรเนาะ ขี้ดินทรายไหม ปวกพอดีงามเลยครับ พอดีครับ
มาครับมาเก็บซอยกันครับ
กับข้าวเที่ยงตากล้องมื้อนี้ละ
สูตรใหม่ปะ
จังได
ใส่ต้มมาได้บ่ฮึ
เห็ดปวกบ่
แม่นครับ
ลองเบิ่งพี่ตัวพี่ พี่
ข้างในครับ
ทางในก็มีเลย
โอ้หุ่นหุ่นหุ่นยาวเข้าไปหัวทุน
ทางในอยู่ มาแก่พี่ครับทางใน
นี่ หยิบเลยครับนี่
ตัวเม็ดปวกแซ่มาโอ้ยเดี๋ยว ปึ๊บ
ช่วงท้ายนี่เป็นของผมแล้วครับ
<laughs> พอคลิปแล้วครับทางนี้ แต่กล้องก็สิว่าไอ้madamkobแล้วพอคลิปแล้วครับ
มานะครับมื้อนี้
ประมาณตั้งแต่มาตั้งแต่ตี 4พุ่นขอซะเด้อ เกิดปนกันเลยครับ เห็ดเพิงสะลองงอง กับเห็ดปวกครับ นี่สองดอกไม่ให้ทำ
ดอกนี้
ดอกนั่นแหละเก็บมาตอนแรกว่าสิบ่เอาครับเก็บมาเรียน
อืม
นี่นะพี่ แจพี่ครับไม่แจพี่
มันผัดหลายซ้ำเนาะ
มันก็หลาย แม่เฮ็ดเพิ่งไอ้บรรเทาไหมครับแม่ บ่เอาเลยครับ ได้เลือกครับ
เมื่อดูทั้งเรื่อง
เดี๋ยว มายังอีกครับ เทิงๆยังอีกมาตอนนี้
เห็นแล้วครับเบิ่งผมไปเกิดทางในพุ่นครับ
เกิดอยู่ข้างห้องไหมครับตรงนี้ ตรงนี้ มองดีๆขาวยาวมันบ่เกิดเนาะ พี่แจ้คุณดอกจูมคุณแจ้คุณ
ว้าว คุณก็มีไว้
ครับ
เห็นไหมครับ
จูมงามพร้อมเลย
ใต้หินก็มีเลยครับ
โอ้บ่มักสำบายเนาะ พี่ เนี่ยกำหนึ่งต้มใส่มาบ่
ต้มเส้นมาม่าครับ
<laughs> นี่ โอ้ เกือบมันว่างกระเป๋าทับเพชร เบิ่ง
โอ้เมียนี่ดีครับเห็ดละโงก
สองดอกเนี่ยสองดอกงามเลย
โอ้ เดี๋ยว
เก็บเลยเด้นี่ เกือบเป็นว่างกระเป๋าทับเพชรเนี่ย โอ้ มาหมานบัดสิเมื่อเนาะเฮา
มานครับ
มานดีมื้อนี้ ได้สองดอกครับ
สองไข่ใหญ่ๆเลยครับ
สองตาบ่
สองตาครับ
ได้หลายปานนี้โซ่ยเบิดมือก็ได้ครับเบิ่งเนี่ย
โดนสองเทือเนาะครับ นี่
อัปเดตครับ
โอ้ สุดยอดครับ
ของแท้ครับ
พอแล้วครับ ตามมา
ดอกบานนี่บานมือเศร้าเลยเอาเลยเด้อ
บานงามอยู่ครับอันนี้
นี่แข็งๆยังไง
บาน มันบ่ทันได้สีกเนาะ
แม่นครับ
นี่ โอ้งามๆเลยครับเอาให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เอาครับอดใจบ่ได้ครับเมื่ออย่างนี้อดใจบ่ได้ก็เลยเอา
นี่ โอ้ งามๆเลยครับ
พูน
มีอีกนี่ครับทางในพูน
เอาปัดตีน
ปัด นี่ นี่ครับ ข้างในครับ เห็นไหมครับ อุ้ย หลบ เป็นไงครับ งาม ดอกนี้ โอ้ มีลายพร้อมครับ
ใช่
มันสิมีค่าคือจังอัน ต้นกล้วยด่างครับครับนี่ เห็ดระโงกด่าง <laughs> ได้ไว้แบบนี้
ได้ ได้
ได้บ่มุกนี่ ไปครับ สิพากันอวยเมือแล้วครับบัดนี้
แม่น
เริ่มหิวข้าวแล้ว
หิวข้าวเที่ยง
<laughs> ไปครับ ลงไปบ้านหมดแล้วครับ ครับ ขี่รถเมือเด้ครับ แต่ว่าอ้ายเพิ่นตาดีครับ เบิ่งรถครับ ระดับโปรเพิ่นเห็นเห็ดครับ นี่
นี่
อยู่ข้างทางนี่เนาะ เขาก็จอดรถเบิ่งนี่ รถคนเขาจอดเต็มอยู่ครับใกล้ๆนี่ แต่ว่าเขาบ่เห็น
มีคนเคลียร์เบิ่งเลย
เออ เอ้า มันหล่มเนาะ
แม่น
เขาบ่ฮู้จักบ่เห็ดอะ
แม่น
เบิ่งครับ
ของแซ่บเลยครับนี่
อีหลีอ้าย มีดนี่ ตั้งแต่ปาดหน่อไม้นี่เลยนี่
นี่ดิ
ตั้งแต่ปาดหน่อไม้เลยครับ ปาด สามดอกเลยครับ แฮตทริกเลยจังหวะนี้
ควรออกมีดใหม่เลยมั้ง
แม่นครับ ต้องออกมีดใหม่นะครับ
ฝากเพิ่นไว้นำแน่นี่
แฮตทริกเลย
ฝากเพิ่นกดติดตามได้เด้อ
นะครับ มดกัดครับ มดกัดก็ต้องทนไว้ครับ เป็นตากล้อง จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บักกอบๆในเด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บักกอบๆนำแน่ครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็กดติดตามให้นำ <laughs> เท่านั้นแหละครับ จึงพ้อกันมื้อหน้าคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ